สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นเกี่ยวกับพลังงานของคนแต่ละแต่ละคนนะคะเนาะใครที่เข้ามาเห็นคลิปของพี่หมอในวันนี้นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของคุณกันเลยในช่วงนี้ว่าพลังงานของคุณจะตรงกับไพ่ใน กองที่หนึ่งหรือกองที่สองหรือกองที่สามขอให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ ตั้งจิตสมาธิแล้วก็ขอให้ เลือกได้เลยมีจะมีไพ่อยู่สามกองขอให้คุณเลือกกองไหนก็ได้นะคะหนึ่งถึงสามกองนี้ เลือกมาคนละหนึ่งกองนะคะเนาะแล้วพี่หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะแต่ละกองนะจะนับไปตั้งแต่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าใครที่เลือกได้แล้วพี่หมอจะเริ่มอ่านไพ่ในกองที่หนึ่งกันแล้วนะคะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างไรจะดีจะร้ายหรือจะอยู่ในกึ่งกลางพี่หมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็อ่ามารับรู้ด้วยกันดูไปพร้อมกันเลยนะคะเนาะไพ่ทั้งหมดของพี่หมอมีอยู่สามกองนะพี่หมอจะอ่านไปตั้งแต่กองที่หนึ่งก่อนนะคะเนาะว่าพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะอ่าขอดึงมาเลยเนาะ โอ้โห เป็นคนที่ พี่หมอได้มานะคะไพ่ใบที่หนึ่งนะออกแนวแบบไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือยังไม่พอใจกับสิ่งที่เรามีหรือยังไม่พอใจกับสภาวะรอบข้างหรือบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละคือคำไม่พอใจก็คือคุณอาจจะยังไม่พอใจในสิ่งที่เราทำอยู่หรือมันยัง ยังยังไม่ดีพอหรือยังไม่พอใจกับ ใครบางคนหรือยังไม่พอใจกับ ตัวตนของตัวเองหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือความไม่พอใจในตัวของคุณนะไพ่กองที่หนึ่งนะคะเนาะใบแรกนะคะเนาะคือตัวตนของคุณพลังงานของคุณนะคะเนาะคือความยังไม่พอใจยังเอ่อยังยังเหนื่อยใจยังท้อใจหรือยังไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างการอ่อนล้าอืมคุณอ่อนล้าอยู่ในช่วงนี้นะพี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ยังไม่พอใจยังเหนื่อยยังเอ่อยังยังไม่ดีพอหรือตัวเองหรือใครหรือสภาวะรอบข้างทำให้คุณต้องเหนื่อยล้าหรือยังไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างยังเหนื่อยล้ากับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะต้องเหนื่อยต้องล้าต้องท้ออะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อคุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังสิ้นหวังหรือเอ่อทุกข์ใจกังวลใจหรือกลุ้มใจในบางเรื่องบางราวหรือกับคนรักคู่ครองก็ได้อาจจะมีเกณฑ์เหนื่อยล้าต้องแบกรับภาระอะไรเยอะๆในช่วงนี้หรือพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่กำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือหมดหวังสิ้นหวังท้อแท้หมดกำลังใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะสภาวะรอบข้างหรือคนรอบข้างคนรักคู่ครองเพื่อนญาติมิตรสนิทมิตรสหายหน้าที่การงานการเงินภาระหนี้สินอาจจะมีอะไรมาทำให้คุณอ่อนล้าหมดเรี่ยวหมดแรงหมดความสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันยังแก้ไขไม่ได้นะช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปขอให้ พี่หมอขอเติมไพ่นะคะ เติมไพ่ให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ อ่า จะมีหนทางแก้ไข หรือมีสิ่งใดที่พี่ไพ่อยากจะบอกมานะ พี่หมอขอเลือกไพ่ชุดนี้นะคะ อ่า อีกไม่นาน สิ่งที่คุณสิ้นหวัง สิ่งที่คุณท้อแท้ สิ่งที่คุณหมดกำลังใจ สิ่งที่คุณเหนื่อยล้า สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือคนรอบข้าง หรือสภาวะรอบข้าง ทำให้คุณต้องเหนื่อยล้า ปัญหาหนี้สินภาระสิ่งต่าง หรือสิ่งที่คุณกำลังท้อ ตกงาน หางาน เงินหมด หรือทุกข์ป่วย ทุกข์ใจ ลำบากใจ วิตกกังวลกับสิ่งบางสิ่งบางอย่าง อีกไม่นานสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมันกำลังจะเดินหน้าแล้วหลุดพ้นไป คุณกำลังจะเดินหน้ารับสิ่งใหม่ๆ ปัญหาในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลง แล้วคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ คุณกำลังจะได้รับคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้ กับคนที่หมดหวังท้อแท้ กำลังใจสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังจะจบลง มันจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่ เอ่อ ราชินีถือเหรียญ คุณกำลังจะโชคดี คุณกำลังจะดวงดี คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในไม่ช้านี้ หลังจากที่เห็นคลิปพี่หมอไป ให้คุณจงน้อมรับพลังงานที่ดีเอาไว้ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ใด ความทุกข์ในช่วงนี้ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่กับเราไปได้ไม่นาน คุณกำลังจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาแทนที่แล้ว ขอให้คุณจงเปิดรับพลังงานที่ดีเอาไว้ได้เลย กองที่หนึ่ง พี่หมออ่านจบไปแล้ว ต่อไปพี่หมอจะขออ่านกองที่สองแล้วกันนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่สอง พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อ่า พี่หมอได้มาแล้ว ยากไร้ เออ ตัวตนของคุณตอนเนี้ย เหมือนกับว่าคนที่เลือกกองที่สอง มีความเหน็ดเหนื่อย ไม่แพ้กับกองที่หนึ่งเลยเนาะ คำว่ายากไร้หมายถึงสภาวะทางการเงินไม่คล่องตัวไหม หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราต้องท้อแท้ หรือ เอ่อ หมดกำลังใจกับคน อ่า หรือบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามามีผลกระทบกับตัวเราอ่ะ อาจจะยากไร้ อาจจะเหน็ดเหนื่อย อาจจะสภาวะคลอนแคลนทางเรื่องการเงิน หรือการงาน หรือสิ่งที่ไม่เอื้ออำนวยกับเราอ่ะ มันเป็นการยากไร้ หา เอ่อ คนช่วยเหลือไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ ในตัวตนของคุณนะ อ่า แต่คุณมี แต่คุณจะเป็นอย่าง อย่างเงี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ พี่หมอมองถึงพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สอง มีสภาวะพลังงานของการยากไร้เนี่ย เอ่อ ความยากไร้ในชีวิตของคุณเนี่ย มีมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ พี่หมอเชื่อว่าคุณอยู่กับตรงสภาวะตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ถามว่าคุณตื่นรู้ไหม คุณตื่นรู้ เพราะอะไรรู้ไหม คุณตื่นรู้เพราะคุณมีแรงปรารถนา คุณพยายามที่ดึงตัวเอง ฮีลใจตัวเองขึ้นมาจากสภาวะที่ยากไร้ตรงนั้น ความเหน็ดเหนื่อยตรงนั้น คุณได้ตื่นรู้ คุณได้ เอ่อ ขับเคลื่อน แล้วมีแรงปรารถนา คุณได้อธิษฐาน และคุณได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่คุณอยู่ตอนนี้ คุณได้ เอ่อ ฮีลใจตัวเอง คุณได้มีคนเข้ามาช่วย support คุณช่วยเป็นกำลังใจ มีคนที่ทุกข์ไปกับคุณ แต่ไม่ได้ทิ้งคุณ ไม่ได้ปล่อยมือคุณ เขาจะเดินเคียงข้างไปกับคุณ คุณได้ตื่นรู้ คุณได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณจำไว้เลยนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ แรงปรารถนาของคุณกำลังจะเป็นจริง คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณขอเทพเจ้ากำลังจะอวยพรให้กับคุณ พี่หมอขอไพ่เพิ่มเติมนะคะนะ ในสำรับนี้นะคะ กับสำหรับคนเลือกไพ่กองที่สองนะ นะคะ อ่า คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณ เอ่อ สิ่งที่คุณขอ คุณอธิษฐาน คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะเป็นสายมู คุณอาจจะเป็นคนที่มีองค์เทพ หรือคุณอาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าองค์ไหนก็แล้วแต่ที่คุณ เอ่อ นับถืออยู่ตอนนี้ เขาได้ช่วยคุณนะ เขากำลังจะช่วยให้พลังงานของคุณดีขึ้น แรงปรารถนาของคุณ แรงอธิษฐานจิตของคุณ กำลังจะส่งผลเป็นความจริงให้กับคุณในไม่ช้า ในด้านการตื่นรู้ คุณได้ทุกข์ หรือคุณได้ติดอยู่ในห้วงของความยากไร้ ได้มา ได้อยู่ในสภาวะตรงนั้นจนคุณได้ตื่นรู้ อ่า ถ้าคุณไม่ทุกข์ จิตมันจะไม่ตื่นรู้ แต่ทีเนี้ยพอคุณทุกข์ถึง ถึงขั้นสุดขีด คุณจะมีทางออก จะมีทางออก จะมีแสงสว่าง จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แรงปรารถนาของคุณ แรงอธิษฐานของคุณ กำลังจะส่ง เอ่อ สิ่งที่ดีมาสู่คุณในไม่ช้านี้นะ พี่หมอเชื่อว่าให้คุณเปิดรับพลังงานที่ดีเอาไว้เลยนะคะเนาะ อ่ะ สำหรับคนเลือกไพ่กองที่สามนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนเลยว่าคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบที่หนึ่ง อืม ทำไมพี่หมอเปิดมาเนาะ ทั้งสามกองเนี้ย เอ่อ พลังงานของคนที่จับได้ทุกกองไม่แตกต่างกันเลยนะ เป็นคนที่ขี้กังวลใจ คนที่เลือกไพ่กองที่สามเป็นคนที่ขี้กังวลใจ พลังงานของคุณเป็นคนที่ เอ่อ ชอบคิดไปก่อนกับปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นคนที่ชอบคิด ชอบแก้ไข เป็นคนที่ชอบคิดล่วงหน้า แล้วก็เป็นคนที่ขี้กังวลมากๆ เป็นคนที่ เอ่อ ชอบคิดไปคนเดียว แล้วก็ชอบ ชอบแบบว่าจินตนาการไปใน ในด้านลบๆ หรืออะไรประมาณนี้ น้อยใจ ท้อใจ หรือกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือสภาวะแห่งการกังวลใจ ชอบคิดไปก่อน เจ้าสำราญ ถามว่าคุณก็เป็นคนที่มีสอง character แล้วตอนนี้ คนที่จับได้ไพ่กองที่สามเป็นคนที่ขี้กังวลใจ อ่า พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ขี้กังวลใจ ชอบ เอ่อ คิดไปกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น คิดล่วงหน้า หรือชอบ เอ่อ คิด ไปก่อนอะไรประมาณนี้ได้ มีความกังวลใจ คุณต้องตัดความกังวลใจทิ้งไป คุณเป็นคนที่เจ้าสำราญ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ สอง character คุณเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่คุณกังวลคุณก็จะกังวลมากๆ หรือคุณเป็นคนที่ชอบใช้เวลาในช่วงกลางคืนมากที่สุด เออ คุณเป็นคนที่ชอบใช้เวลาในช่วงกลางคืนมากที่สุด หรือเป็นอะไรที่แบบว่าชอบ เอ่อ มีโลกส่วนตัว เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อ่า มี เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วยนะ เป็นคนที่ขี้กังวลใจ พระจันทร์ในกลางคืนก็คือใช้เวลาในช่วงกลางคืนเยอะ คุณเป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่สันโดษ หรือชอบ เอ่อ ใช้เวลาในห้วงกลางคืน หรือเป็นคนที่ขี้กังวล หรือคิดไปก่อนเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น อะไรประมาณนี้ได้เนาะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์ แต่คุณเป็นคนที่พอเช้ามาคุณก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์นึง เปลี่ยนเป็นอีกอารมณ์นึง เป็นคนที่แบบว่าไม่ยึดติดกับอะไรแบบทุกข์ๆนานๆ คุณจะไม่ยึดติด คุณจะเป็นคนที่เจ้าสำราญ เป็นคนสนุกสนานเฮฮา เป็นคนสนุกสนานแล้วก็ติ๊งต้องอารมณ์ดีมากๆ เป็นคนที่เอ่อชอบรีแลกซ์ เอ่อ เวลาที่คุณทุกข์เยอะๆ คุณก็จะไปรีแลกซ์ แล้วก็ไป อ่า เที่ยวไปหาที่ผ่อนคลาย เป็นคนที่เพลิดเพลิน ชอบอยู่กับเสียงนกเสียงกา ชอบอยู่กับป่าเขาลำเนาไพรธรรมชาติ ชอบจิบกาแฟอยู่ในสวน อยู่ในสถานที่ร่มรื่น หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์แบบว่า อ่า ไปรีแลกซ์ ไปเที่ยวทะลุงทะเล ไปเปิดหูเปิดตาบรรยากาศใหม่ๆได้เนาะในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่แบบว่า อ่ ไม่ชอบแบบว่าให้ใครมาวุ่นวายหรือใช้เวลาในช่วงกลางคืนมากเกินไป คุณเป็นคนที่ใช้เวลาในช่วงกลางคืน หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงในช่วงกลางคืนนั่นแหละนะคะเนาะแล้วถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีเออเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่แบบว่าเอ่อเข้ากับ สภาวะสิ่งรอบข้างได้ดี และคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่สุดก็คือป่าเขาลำเนาไพรเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติจิบกาฟงกาแฟออกแบบชีวิตของตัวเองได้ไม่ชอบอยู่ใต้คำบังคับบัญชาของใครอาจอยากไปทะลุงทะเลไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ไป เปิดหูเปิดตาอะไรได้ตรงเนี้ยเนาะดูแล้วคุณก็ไม่ได้อะไรมากมายนะแต่การเงินอาจจะมีการใช้เยอะหรือมีการกินการอะไรอะเยอะผ่อนคลายในช่วงนี้พี่หมอขอไพ่เสริมนะคะขอไพ่เสริมสำรับนี้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเนาะนะคะกองที่สามไม่ได้อะไรมากมายนะไม่ได้อะไรมากมายนะคะเนาะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ แยกได้เป็นคนที่ เป็นคนที่รีแลกซ์ได้นะอืมโอ้หนึ่งเหรียญเขาบอกว่าพี่ไพ่บอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามกำลังจะได้รับโชคดวงเฮงดวงปังคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งแต่คุณก็ได้มีโชคลาภมานะในช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะได้การเงินเข้ามาหรือได้โชคแบบฟลุกๆเข้ามาได้นะคะเป็นทางด้านการพูดการเจรจาหรือในด้านการงานก็ได้เนาะหรือในสิ่งใดบางบางครั้งคุณอาจจะทำงานก็จะประสบความสำเร็จในด้าน ในการพูดติดต่อสื่อสารการค้าขายคุณก็จะเก่งหรือคุณทำงานอะไรคุณจะได้รับเม็ดเงินแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เป็นคนที่จะได้โชคลาภได้นะในช่วงนี้นะคะดวงเฮงดวงปังได้หนึ่งเหรียญขึ้นมาแบบฟลุกๆเนาะนะคะอ่ะยังไงแล้วนะคะทั้งสามกองพี่หมอก็ได้อ่านจบลงไปแล้วทุกกองนะนะคะเนาะก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะขอให้เราเดินหน้าแล้วก็ รับน้อมคำเอ่อน้อมรับคำทำนายกับพี่ไพ่นะคะเนาะที่พี่ไพ่บอกมาไม่มีอะไรมากนะมันอยู่ที่ตัวของเราแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาด้วยนะในไม่ช้านี้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือปัญหาที่คุณเจออยู่นะมันจะถูกปลดปล่อยคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีอ่าสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาถึงคุณนะคะเนาะสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆปัญหาที่มันเน่าๆสิ่งที่ปัญหาที่มัน toxic ปัญหาที่มันแย่ๆมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานมันกำลังจะถูกปลดปล่อยและทิ้งไปและคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่เข้ามาในตัวของคุณแน่นอนนะคะเนาะขอให้คุณขอให้คุณเปิดรับพลังงานแล้วก็เชื่อมั่นในพี่ไพ่นะคะเนาะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแน่นอนนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ